บ่ซั่นเอาตัวตักมันหันได้
เอามาลวกกินแม่หน่อยบอก
สองนาทีอยู่ต่อต่อตักอันนี้ว่าซั่น
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
ป้าจังไดล่ะก็ต้องกิน
เอฟ ซี แฟนคลับทุกหมองทุกวันครับ
บ่เบิดแท้
เอาผักใส่นี้ได้ไหมกล้องนั้นเต็มอ่ะหรือว่าเอาไว้ข้างนอก
ช่อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
เออไว้หันก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ก็เนาะ
มันเอามาหลายโพดผักหัน
ที่ฉันอ้วน
เขาเมืองมาครับวันนี้ได้หมูกระทะ
ใส่ละหืออะไรละอี
ซื้อมาตลาดใด
เจ
ชัดเจน
อันนี้เด้
ในเมืองบ่
เจนที่ที่ออกมานี่อยู่วางประกัน
เดี๋ยวควายหากระมังใส่
โอ้หมองไทยประกันน่ะบ่
นั่นดิ
โอ้ปลาหมึกสดดีอยู่ตัว
เอาค่อยแยกอะไรแล้วมันไม่อันเดียวกันอยู่แล้วล่ะ
อยู่เนื้อมันอยู่ข้างล่างนี่แหม
ปลาหมึกสดดีอยู่
พูดละกะกะละมังบ่เทื่อนี้
ป้าดาหน่อไม้ใส่ตู้เย็นเหรอ
เออใส่ไว้นั่นก่อนยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปจัดเลย
หน่อไม้อิหยังอะเอาไว้แกงบ่
หน่อไม้กี่อันต้มเจี๊ยบแจ่ว
แกงก็ได้เดี๋ยวนี้
แกงก็ได้
น้ำแข็งก็มีเลยล่ะ
น้องอีสองน้อง
แต่ว่าบ่อันนี้ดอกเดี๋ยวสิไปหาหนูมาขั่วก่อนใส่ไว้บ่ทันได้ไปยามอยู่
ป้า
มื้อนี้ละบ่าวเอกรัตนบุรีสิได้รู้
แล้วบ่มาผีบ่
สายมัน
เอาหมดเลยไปเรื่องโทรไปใช่ครับ
แต่ว่าโด่มันไปเล่นนำติมันสิหนูมันสิตื่นเดี๋ยวสิไปยามหนูครับ
เดี๋ยวก็นั่งอีกที่
เตาแบบนี้มันบ่แซ่บมันต้องเตาไฟ
เอาหมูมาให้
อืมมันแตกใส่พร้อมเดะนี่
เป็นไรทางไหนตัวไหน
มันมันน่ะ กระเด็นใส่เดะเตาที่ใช้ถ่านน่ะมันจั่งแซ่บ
โอ้
ปลาหมึกสดดีอยู่ตั่ว
อันนี้มันต้องเสียบใช้อันเดียวได้ไหมมันจะไม่ไหม้เหรอต้องเสียบ
แต่ว่าหน้าหนาวกินแซ่บอยู่ดอกหมูกระทะหน้าร้อนบ่แซ่บลมพัดส่ำหนึ่งอุ่นอุ่นแหน่
พอบ่ไลฟ์สดบ่
กินแล้วก่อนค่อยไลฟ์
ไลฟ์คุยนำเพิ่นก็ได้ตัวไลฟ์
เออกินไปเดี๋ยวสิไลฟ์เองดอก
ไลฟ์ใน YouTube บ่ต้องเว้าแรงดอกไลฟ์เล่นซื่อ
กินแล้วค่อยไลฟ์ก็ได้
สายไฟดีบ่ล่ะนี่
ใส่ใส่อันนี้มันบ่อันละอัน
อืมไปเลย
ปลั๊กมันอยู่ทางไหนอันนั้นน่ะหน้ามันอยู่ไหนฮะ
ใส่ละคือบ่เปิดสวิตช์แล้วบ่โอ้ปลาหมึก
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำก่อน
มันเข่าบ่ไฟ
ไฟบ่เข้า
เอา น้ำไป
ฮะ
ปลั๊กมันดีบ่นะปลั๊ก
ปลั๊กตัวนี้บ่เข่าบ่
ไฟบ่เข้า
เอาไฟมันเข่าอยู่ได้หรอปลั๊กตัวนี้
แม่นบ่เอาน้ำใส่แล้วบ่
ไฟบ่เข้า
ไฟบ่เข่าไฟตัวนี้บ่มา
น้ำบ่ใส่ ใส่ละน้ำไปใส่
น้ำซุปอยู่ไส
มันมีไฟเข่าบ่สันกูเองเบิ่งปลั๊กตัวนั้นอยู่ได้เปิดบ่
เปิด
ตัวเทิงพูน
บ่ต้องบ่ได้กดบ่
เออ
เออบ่ได้กดนี่มาแล้วนี่ไฟแดงมาแล้ว
น้ำมันอยู่ไสล่ะป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังที่เอาไปกำลังแกะ
อันนี้ไฟทำไมไม่เข้าเหรอตัวนี้
เข้า
บ่มดีๆก่อนนั่นนั่นปลั๊กไฟมันบ่เข้า
บ่เขาตัวลงอีก จะดูก็บ่มีไฟเหรอ
ลองเอาน้ำใส่เบิ่งหมุนขึ้น
น้ำมันอยู่ไสแม่
อ่ะอีก
แค่นี้ก่อนก็ได้จ้ะ
โอ้นี่ไงมันหมุนมาทางนี้ สามคน
นั่นดิมันขึ้นแล้วตัวนั้นน่ะ
หมุนมาคนละทาง
มันหมุนสองอัน
โอ้ตัวนี้มันเป็นสองไฟ
เราไฟแกะ
ว่ามันบ่แซ่บคือเตาถ่านเดะ
ลงมา
เนาะ
มันหอมกว่ากันเลยเนาะ
ลงไปย่างเฝ้าเลย
แม่นเตาถ่านมันสิได้อรรถรสกว่ากันเดะ
หอม
ตรงนี้ก็ขยับออกมานี่เราต้องหาอะไรมาตรงนี้แล้ว
ตอนนี้มันสิหอมเนยได้บ่ ถึงใส่เนยเลย อันนี้อย่างหนึ่งข้าวโพดข้าวโพด
เนยเนย
เนยคือกันบ่
เนยแบบเขาใส่โรตีแม่นบ่น่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นอันเดียวกันบ่
แม่นพ่อ
หาเนยให้มันหอม โคตรติด
มันบ่ทันติดบ่ไฟ มื้ออื่นร้อยเอ็ดแล้วก็กลับมาศีขรภูมิ แล้วก็ไปร้อยเอ็ด
แล้วก็เอากะทิไปตัด
แล้วก็มาศรีสะเกษสองมื้อ
ศีขรภูมิอยู่ไสพ่อ
ศีขรภูมิก็เลยสำโรงทาบไป
อ๋อสุรินทร์บ่
สุรินทร์
สีของ
ศีขรภูมิ
เราพักที่เรา
แล้วก็สิได้ไปกรุงเทพใหม่อีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าวันที่สามสิบเป็นตาเมื่อยค่ะ
วันที่สามสิบต้องไปเข้ากรุงเทพยามคืน
บ่เราต้องไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเลย
เออวันที่ยี่สิบเก้ายามคืน
อ่ะเอง
ไปเตรียมคอนเสิร์ต
แต่พ่อก็ต้องไปหาอยู่กกทมแม่นบ่
แล้วก็ต้องบินกลับมาอุบลอีก
ยี่สิบเก้าพ่อเอกไปนำอยู่
เถ้าแก่น้อยคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย
ไปจ้ะขึ้นคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบเก้าแล้วก็ตีรถไปเลย
เอ้า ที่รถไปส่งเราขับรถกลับมา
บ่
บ่บ่ได้กลับ
อันนี้เอาอย่าง
แล้วท่าอยู่
มาจ้ะ
คะ
ท่าอยู่พู้นเลยแหล้วครึ่งเดือนเลยเดะบัดนี้ รอบนี้
ใช้อันนี้ทาเหรอ
บอกวันที่วันที่สามสิบอ่ะยี่สิบเก้า
แม่น
กินหอมโรตี
คอนเสิร์ต
อันนี้ใส่
อิหยังเกาะ อยู่ เจ เจ มอลล์บ่
เจเจมอ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ลุงทุกเฮนเวิร์ก แล้วก็
ที่ฉันอ้วน
มาแต่ไสอีก
เพราะฉันหยุดกินไม่ได้
มีโทนโพน
แววตาฉันเหลือไปเห็นแต่หมูกระทะ ต้องเอาอันนี้มาทาเหรอไม่ได้เอามาเหรอ
ฉันก็เลย
แม่นเอานี่ทาล่ะมันสิแซ่บ มันสิแซ่บจ้ะ
มันหอมคือโรตีเนาะ
อืมเอา
พ่อแบทต้องมานั่งเป่าทาหมู
เอาไฟมันบ่ติด
ปลั๊กนั่นมันติดบ่ปลั๊กน้อยมันไฟไฟขาวไฟมันคือบ่ขึ้นน่ะ
ไป ปาก ปากตัวหน่อย ปากไฟบ่ขึ้นได้นั่นตัวนั้น
ปลั๊กขาวน่ะ เออไฟมันบ่ขึ้น
เปลี่ยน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 ปักพอดี
เออมันติดแล้วหนึ่งถอดออกมานั่น
ฮะ
มันหลวมปากตัวนั้นมันหลวมตัว
เสียบรูใหม่เบิ่งเสียบรูใหม่เบิ่ง
แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรก็เลย
นั่นติดแล้ว
ติดละ
กินกินกินอย่างเดียว
อืมกินแล้ว
แดงแล้ว
ฉันก็เลยอ้วน
เอาลุงไปเสร็จ
เพราะฉันกินอย่าง
ลุงอยู่ตลาด
เรียนหนังสือ
เดียว
พ่อแบดเนี่ยต้องรับผิดชอบตัวนี้เพิ่นว่า
อีหยัง
เนี่ย
หมู ฉันก็เลยซื้อดอกอัญชันมาต้มกินเพราะฉันอ้วน เนาะหอมแดงหอมหัวใหญ่
เอามันคือหอมแท้อันนี้
หอมหัวใหญ่
คือมันนะ
หอมหัวใหญ่
มันเป็นอันนี้ไหม
เดี๋ยวจักหน่อยสิไปยามหนูก่อน
เอาคือบอกเอาผัดไทยไทยได้หน่อย
รับรองว่ามีลุ้น
ไฟมันเข่าบ่
มื้อนี้มีลุ้น
เอาอยู่
รับรองว่าบ่บ่บ่ได้รุ่นดอก
บ่าวเอกต้องได้เห็นผลงานล่ะมื้อนี้
ว้ายเบาเอกบ่ได้เรื่องท่าเลยท่าเลย
อ๋อ
ท่าเบาเอกเลย เออ เจ้าอยู่ใสมาเลยมามามาดักหนูแข้งข่อยนี่ข่อยซื้อมาแล้วสองตัว
หอมมาก
น้องน้องหยิบพริกเพิ่มหน่อย
ทำไมไม่เดือดสักที บิว
อืม
หยิบพริกขึ้นมาไม่เดือดสักที
ก็ฉันอ้วน
ไผล่ะว่าจ่อย
ก็บ่ได้ว่าอ้วนบ่ได้ว่าจอยได้ล่ะแต่หยอกบอกบอกอยู่นี่ว่าฉันอ้วนบ่ได้ยินบอก
พ่อแบดลงมาเลย
นั่นนั่น
เห็นอยู่บ่นี่
นั่นนั่น
เราบ่ได้ตักน้ำหมูเด้อ
เดี๋ยว มันมีมันมีถุงหนึ่งอยู่ที่แม่หน่อยเอามือกระดองน่ะ
นี่เด้หมึกกระดองนั่นเด้
หลายกว่าหมู่เลย
นี่แหละเอาจมูกกระดอง
อันนี้มึงต้องรับผิดชอบ
ของแม่นี่
มันมันมีแค่หมึกกระดองแล้วกับปลาแล้วก็อันนั้น
ปวดปวดปวดมาเฮ็ดเราปัญหาเรื่องเบาแล้วบัดนี้
ของหนูมีกระดองแล้วกันนี่
นั่นเด้อันหนวดใหญ่ๆนั่นเด้
อันอย่างอื่นฉันไม่ได้เอานะ ฉันไม่ยุ่ง
กันไก่ไปใส่หัว
เออ เอาไปซะ
อันหนวดใหญ่บ่แซ่บเดะ
ผู้ใดเห็นกันไก่เนี่ย
ใจอยู่นี่เด้
ใช่
โต๊ะเห็นบ่
อันกันไก่นั้นด้ามน้ำเงินน่ะ
จำแดงที่โต๊ะ
บ่มันเป็นน้ำตัวน้ำเงิน
เอ๊ะคือว่าไปหับกระตามันเหรอ
เออพ่อไป
กินข้าว
บ่เห็นได้ตัวดำน้ำเงินน่ะบัด
หาป้าโลด
กินข้าวแล้วแล้ว
ใครเห็นเนี่ยบัดนี้
บ่ได้บอกไว้ก่อนเดะ
อันนี้กันไก่กระด้ามน้ำเงิน
ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปยามหนูก่อนครับ ตอนนี้ก็น่าจะออกแล้ว
เห็นไหมล่ะ
วันพักผ่อนหนึ่งวันครับ หมูกระทะ มื้ออื่นลุยงานกันต่อครับ อยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษ
เอามันดับอีกล่ะ
สองมื้อ
สูตรปักบ่
แล้วก็เข้ากรุงเทพครับ
นั่น
แม่นปลั๊กตัวนั้นมันขยับปลั๊กตัวนั้น
นั่น นั่น
ปักตัวนั้นมันรวมผุด
นั่น
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
มันปากนั่นละบ่ดีนะ
ปลักตัวนั้นมันหลวม
ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
หลวมไม่เบิ่งปลักมันหลวม
เอามาพี่อิงทายนะ
ทำไมสายร้อนจัง
ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ
อุ้ยสายคือห่อนไว้
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official
ปลักตัวนั้นมัน
สายที่ห่อนมีบอก
สายดำ
ปลักตัวนั้นแสดงว่า
รู้ว่า อื่นบ่
สายนั่นอยู่ในถุงขาวกูนั่นไปเอาสายนั่นสายในถุงขาวกูนั่น
เดี๋ยวแม่กำลังจะเอาไปเอาน้ำให้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิป
ในตะกร้าผ้านั่นนะ
มีใครจะเอา
หน้าครับ
สายนั่นมันมาตรฐาน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
ถุงขาวนั่น
สวัสดีครับ